แพงมาก
มาฉีดใกล้ไปหรือเปล่า
หนักกว่าอันเมื่อกี้
ทำไมเราชอบล่ะ
หายใจก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับดรีมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำ blind testing นะคะ น้ำหอมผู้ชายกันว่าน้ำหอมผู้ชายอันไหนหอมที่สุดสำหรับผู้หญิงแบบเรา หรือว่าน้ำหอมที่คุณคิดว่าดีที่สุดแล้วแบบเดินไปที่ไหนหอมมากอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเราอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้นะคะ พี่อ้วนค่ะ <laughs> วันนี้พี่อ้วนก็จะมาในฐานะผู้ชายแมนๆนะคะ ซึ่งน้ำหอมอันเนี้ยพี่อ้วนก็คือทำการเลือกไว้แล้วกลิ่นไหนคือกลิ่นที่หอมที่สุด แล้วก็กลิ่นไหนหอมน้อยที่สุด เราทำการแปะสติกเกอร์ไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะ ซึ่งดรีมจะไม่รู้อันดับ
แล้วก็ฉีดใส่กระดาษทีละกลิ่นจนครบ10กลิ่นฮะแล้วก็จะปิดตาแล้วก็มาทายกันว่ากลิ่นไหนที่น้องจะชอบมากที่สุด
เราจะไม่รู้ ใช่ว่า
หรือผู้หญิงจะชอบมากที่สุด
มา
10 กลิ่นไม่เรียง
เริ่มเลย นี่อุ้ยตาม <laughs> วันนี้หอมอ่ะ เออนี้ดี
อ่ะถือไว้ก่อน ถือแล้วดม
นี่เหม็นอ่ะ
รอแป๊บนึงเลย
เนี่ย <laughs> นี่กลิ่นเหมือนเต่าแขก <laughs>
แล้วก็จะหอม
เหม็นอ่ะ
อันนี้หอมถือก่อนดีรอแป๊บนึงถือก่อน
เหม็น อันนี้เฉยๆอ่ะ ก็แมนๆใช่ไหม
รอ
เออ
ถือซึบ
โอ้โห
<laughs> อ่ะ
อันนี้เหม็น
ทำไม
เหม็นมาก
จริงเหรอ
โอ้ดมเตาแห้งมาก
มาฉีดใกล้ไปหรือเปล่า
หนักกว่าอันเมื่อกี้
ทำไมเราชอบล่ะ
หายใจก่อน เอาพืชเนี่ย
บางทีฉีดมันต้องรอแป๊บนึง
อันนี้เบา
นึกถึงอะไร
นึกถึง ผู้ชายใส่ชุดสูท
<laughs> เตาแขก
เอ้ยผู้ชายใส่ชุดสูทแล้วมาละ
<laughs>
โอ้ยกลิ่นนี้ดูคุ้นเคยอันนี้
แปลว่าฉีดบ่อย
ได้กลิ่นมันบ่อย สปอร์ตสปอร์ตหน่อยปะ
ใช่ใช่ เป็นไง
อันนี้ดูผู้ดีนิดนึงอ่ะไม่กลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนอ่ะไม่น้ำหอมจัดเกินไปอ่ะบอกไม่ถูกเหมาะสำหรับ
ดีใช่ไหม
ผู้ชายเรียบร้อยตะมุตะมิ
<laughs>
<laughs> อะไรอ่ะ
ไม่บางอันมันต้องรอสักพักหนึ่งกลิ่นถึงจะโอเค
ก็เหมือนเวลาเราไปนวดที่ร้านสปาอะไรแก
<laughs> ตะไคร้ ว้าย ส่วนตัวชอบกลิ่นนี้แต่ต้องรอแป๊บหนึ่ง
ไม่ค่อยไว้ใจเลยพอบอกว่าเธอชอบกลิ่นนี้ละ กลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์
ต้องรอแป๊บหนึ่ง
<laughs> เธอฉีดเด็ดต่อให้ฉันดมไหมเนี่ย
สุดท้าย
ท้าย
อาจจะชอบกลิ่นนี้ก็ได้
อุ้ย
เพราะว่าเทสมันไม่เหมือนกัน ไม่รู้ต้องผ่าน
อันนี้กลิ่นเหมือนในห้องน้ำเลยอ่ะ
บ้า
อันนี้เหมือนห้องน้ำที่โรงแรมอ่ะกลิ่นเหมือนลูกเหม็นเลย
บ้า
<laughs> น้ำหอมเขาราคากี่บาทวะ
2 แถม 1 ช่วงโปร
อ๋อ คุณเกินไป
ครบแล้วครับ10 กลิ่นเลือก10อันดับ
จมูกเริ่มตัน <laughs> แต่อันเนี้ยดีอันนี้ก็ให้เป็นอันดับหนึ่งทำไมพอแบบเวลาผ่านไปแล้วกลิ่นมันเริ่มดีแล้ว
มันจะหอม
สมองฉันเริ่มรวน
มันจะหอมขึ้น
อันนี้ก็ดีเฮ้ยหอมอ่ะอันนี้ให้เป็นอันดับ2เลย เป็นอันดับ3ก่อนเฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
จักุแรแขกจักุแรเคีย
เฮ้ยมันเริ่มดีอ่ะมันเริ่มดีอ่ะตายแล้ว
มันต้องสักพักนึงอ่ะ
กลิ่นจุกแรง
จะ
<laughs> หนักกว่าเดิมอีกไปอันดับ10เลย อันนี้เราก็เรียงอันดับที่ดิมชอบที่สุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะตรงกับที่พี่อ้วนเลือกหรือเปล่านะคะ
เปิด
เบอร์ 9
เบอร์9อันนี้เบอร์9
ฉันชอบอันนี้อันแรกเลยอ่ะทำไมเธอเลือกเป็นอันดับที่9มันหอมจะตายมันไม่ชอบหรอ
ชอบ
ว่าเธอเลือกเป็นอันดับ9 เลยอ่ะ
ก็ มีที่ชอบมากกว่าไง
คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเป็นไบเซ็กชวลใช่ไหมเป็นเหมือนแบบ
มันฉีดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงกลิ่นมันผลไม้
หอมขึ้นอีกอ่ะเออกลิ่นมันแบบผลไม้ผลไม้นิดนึงอ่ะอันนี้หอมตายแล้วอ่ะเป็นอันดับที่9ของผู้ชายแต่เป็นอันดับ1ของดีมนะคะ อันดับต่อไปอันดับที่2ของดีม
3
3
โค้ช
โค้ชค่ะอันนี้ดี
อันนี้รู้สึกมันเป็น
ดีนะ
ไม่ใช่ perfume อ่ะมันจะเบาๆ
มันเบาๆไม่ได้แน่นแบบสปอร์ตแบบแอลกอฮอล์จัดๆอ่ะ
แต่ถ้าอันที่มันเป็น perfume มันกลิ่นมันจะแน่นกว่านี้อีกนิดนึง
อันดับที่3ของดีม
เบอร์8
เบอร์8ทำไมเราเลือกสวนกันหมดเลยอ่ะ
แถวนู้น แถวนู้นมา
อะไรอ่ะ
อันนี้ซื้อมานานมากแล้วอะแต่มันหอมมาเลยไม่อยากฉีดหมด
คือแบบ คือมันดีจริงๆอ่ะ
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อฉีดแล้วก็เดินผ่านแล้วก็เก็บไว้เสร็จแล้วก็มาดมใหม่อีกทีนึง
มันหอม อันนี้ดีเหมาะสำหรับลุคแบบ
กลิ่นดี ไม่ฉุนมาก
businessman ต่อไปอันดับที่4ของดีม เป็นอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่7ของพี่อ้วนนั่นเองบอส
เบอร์ 7 เบาๆไม่ฉุนมาก
เวลาผ่านไปแล้วกลิ่นมันแบบ โอเคเลยนะ ถ้าแบบคนที่ชอบสไตล์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็โอเคเลยนะอันดับที่5ของดีมคืออันดับที่4ของพี่อ้วนนั่นเองอันนี้ก็ทายใกล้เคียงกันอยู่นะ
นี่ ป้าดา
พระดาป้าดานั่นเองคือมันไม่ฉุนมากแต่แบบเมื่อเวลาผ่านไปรู้สึกว่ามันเดี๋ยวดิดมดิ
มันโอเค
มันจะจางเร็วหน่อยนะตั้งแต่ที่ดมมารู้สึกอันนี้แบบ จางบางสุดเลยอ่ะอันนี้เป็นอันดับที่6ของดีมนั่นเองนะคะ
เบอร์ 6
อ้ายเราใจตรงกัน
ตรงกันแล้ว
<laughs> คือในความรู้สึกเรารู้สึกว่าอีเซ่มันเป็นของผู้หญิงอะ แต่พอมาฉีดแล้วรู้สึกว่า ของผู้ชายหอมกว่าอีกอะอันดับที่7ของดีมก็คืออันดับ2ของอ้วนค่ะ
อันดับ2นี่มั้ง
สวนทางกันอีกแล้ว
ยอดฮิตตลอดกาลครับ
อะไรอ่ะอามานี่หรอ
เย่
อามานี่ชอบไม่ค่อยทำกลิ่นที่
กลิ่นมันไม่ต่างกันมาก
กลิ่นมันไม่ค่อยต่างกันมากบางคนแบบใช้น้ำหอมมันก็จะได้กลิ่นนี้มานานอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเบื่อกับกลิ่นเนี้ยก็เลยให้เป็นอันดับที่7นะคะแต่แบบ
อืม อืม เป็นกลิ่นต้นๆในการเลือกน้ำหอม
อันดับที่8ของดีม อันดับที่5ของพี่อ้วนนั่นเองค่ะ
นี่มั้ง
อันดับที่8ของฉัน
ใช่
คืออันนี้ยังไม่แย่เดี๋ยวดู90นะ
อีเฟส
<laughs> ตัวพีคเลยอะสปอร์ต
<laughs> ตัวเนี้ย จะบอกว่าฉีดแล้วเวลาเหงื่อออกสักพักเวลาเหมือนว่าเวลาเราไปเดินข้างนอกแล้วเหงื่อออกเงี้ยกลิ่นมันยังทนอยู่เลย9 กับ 10
ทำไมอะ ไม่เคยคิดว่าฉัน
9กับ10
ตายแล้ว อันดับที่9ของดีมนะคะก็คือ อันดับที่10ของพี่อ้วน
อันนี้
อะไรอ่ะ
Bulgari In Black In Black
เฮ้ย
<laughs>
จมูกเพี้ยน
ไม่อันเนี้ยตอนฉีดแรกๆกลิ่นจะฉุนต้องอย่าฉีดเยอะอันนี้
ขนาดดมมันเนี้ยฉุนมากจริงนี้นะคะ
<laughs> มันสุขุมอะแต่เคย
มันสุดขุมเกินจริงๆอ่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนเวลาแบบดูหนังสเปนแล้วหนวด firm ๆไป
อารมณ์นั้น
เนี่ยกลิ่นมันยังแบบ
ซื้อมาหลายปีแล้วยังไม่หมดเลย
กลิ่นมัน
และสุดท้าย
ช็อกอ่ะ
มันเป็น number one นะ
ไม่ คิด ทำไมอ่ะ เธออันนี้มันของปลอมปะวะ
อย่าดูแบรนด์ดิ นี่มันขึ้นอันดับแนะนำเลยนะ
จริงๆคือ
นี่ไม่กล้าฉีดเยอะกลัวหมดไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
ตั้งแต่แรกเลยนะที่แบบเรียงกันล่าสุดอะชาแนลไม่ค่อยทำให้แบบผิดหวังในใจลึกๆก็เลยคิดว่าแบบไอสิ่งที่เราเลือกต้นๆอะชาแนลมันต้องอยู่ในอันดับแบบ1 ใน 5แน่นอนเลยอะ
แต่อันนี้กลิ่นมันแรงหมดเลย
แต่ปกติอะฉันก็เคยแบบได้กลิ่นแบบผู้ชายฉีดอันเนี้ยบ่อยมาก
ไปที่คนแล้วแหละคนฉีดนะ
สมัยเป็นที่คนฉีดละ <laughs> ไม่ได้ผิดที่น้ำหอม จะบอกว่านี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่อ้วนแล้วก็ของดีมนะคะแต่ละคนก็อาจจะแบบชอบไม่เหมือนกันชาแนลตัวเนี้ยคือติดอันดับ
ต่างกัน มันขายดีนะเป็นอันดับ
top ที่แบบผู้ชายซื้อมากที่สุด
ของผู้ชาย ใช่
แต่พอมาทำ blind test แบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่หอมอะ
น้อยหรือเปล่า
แต่เพราะว่ามันเห็นเป็นแบรนด์ชาแนลเราก็
ดูดีขึ้นมาเลย
เลยรู้สึกในหัวว่ามันต้องดีอะมันคงดีแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกลับแบบไม่ชอบเลยตัวที่ชอบที่สุดของดีมอันเนี้ยที่ดีมเลือก
<laughs> อันนี้ถูกและดี ควรมีติดไว้
อันเนี้ย ที่พี่อ้วนแบบชอบเป็นอันที่9อะแต่กลับกลายเป็นอันที่1ของดีมเพราะดีมรู้สึกว่ามันเบามันไม่ฉุนจัดเกินไปไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่ชอบแบบกลิ่นแบบสปอร์ตจ๋าแบบผู้ชายจ๋าอย่างที่บอกว่ามันให้ความรู้สึกแบบหนวด
อ่า
firm เกินไปอะมันหล่อมันหนักแต่มันแบบแน่นไปอะ <laughs>
แต่อันนี้ก็จะเหมาะกับอากาศเมืองไทยนะฉีดแล้วแบบบางทีแดดร้อนๆแล้วมันจะไม่เหม็นมาก
อันนี้เหมาะใช่ ใครชอบตัวไหนก็ลองไปตามเอานะคะ โอ้ยคอดังกึกเลยหันไปเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> ค่ะเราก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าเราจะมาเจออะไรกันในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย